สวัสดีค่ะน้องแก้ม นั่งอยู่ไส
จ้ะ
นั่งอยู่ไส
อยู่หมองนี่ค่ะ
ฮะ
ใกล้ๆนะคะ
อ๋อบ่กางเต็นท์อยู่ห้องเตะ
ไอเต้นพี่บิวตี้เช่ามากค่ะ
อ๋อเนี่ยผัดการเซาเต้นอีก
จ้ะ
ไปไสนี่
ไปเซเว่นค่ะ ไปซื้อเป๊ปซี่ค่ะ
โอเค เอาอยู่นี่ก็มีอันหยอดเหรียญเด้ อยู่ร้านซักผ้าแม่น
อ๋อค่ะ
10ของละ14 บาท ดีกว่าย่างไปเซเว่นเด้ บ่ต่างกัน โอ้ย ทางแม่จืน น้ำขี้ชีพ เอาเด็กหน่อยไปใส่เบิดละแม่ เดี๋ยวไปตลาดป่ะ ส่งย่างไปตลาด น้องแก้มมาหาแม่แก้ม น้องแก้มมาหาแม่แก้ม ดีเดียสักของเราดีเดีย
สัญญาว่าจะมาแต่ง
เน่เน่
น้องเฝ้าแรงเข้าป่าอาหารวันข้าว แต่แล้ววันงานของเรากระเป๋าเงียบหายไปไหนไม่ข่าวหลอกจะสาวท่ารอทอใจ สัญญาสัญญาไรความหมายหมด เดี๋ยวตกนรกพอคนใจพี่ทะเล มันแล้วจริงจังไม่น่าละเลผู้คนมากมายเขาเฮอยากงาท่าตาย อม เป็นอย่างพี่หวังเพียงตัวตม เป็นอย่างพี่หวังเพียงตัวตมได้ชมคนสาวเป็นก้าวสิฮะความสว่างได้ตัวได้หลอกขอแล้วก็เอา คนที่เป่าหน้าซื้อใจดำน้ำกินตับนับเศร้ากันลอยง่อยของไม่คนไปเต้นจองฉันไปบ่ห้องกินแล้วเจ้านี้ หวังดีหวังดีไม่น่าโกหก เดี๋ยวตกนรก
คุณแม่โพวะ
ทะเล มันแล้วจริงจังไม่น่าละเลผู้คนมากมายเขาเฮ
ว่าเป็นเสียงน้องแบม เสียงคือกันครับ นั่นดิ แบม
สวัสดีครับ
แบมฉันนึกว่าเสียงเธอ
บอมแล้วเนี่ย
บอเสียงแบมไปใส่
แบบท่านไหนมา
นั่นมันเสียงอีแบมเนาะ
คล้ายๆคล้ายๆลองไม่มั้ย
ว่ามันคือกันเลยเหรอ
เอาปวดเราเสียหน้าสั่งมันความกระดัน ลุ่มล้อมยืนซ้อมพาขวัญใจสั่นอยากสิฟันในมันมุนไอ้ปุย หัดกองเจ้าบ่หายเห็นลูกชายสั่งแด้คุณพี่เห็นลูกชายสั่งแด้คุณพี่ เจอคนใจพี่ นั่งเอียง เป่า อยลันนา
ปาดว่ามันเสียงน้องแบม
นี่แหละครับเสียงนี่
เสียงเหมือนกันเลยกับแบมเสียงเหมือนกันเลย
เสียงจนแม่ปีทนบ่ได้แล้วเนาะอยู่ข้างหลังอ่ะ
เออ ตอนแรก ตอนแรกที่พี่เข้ามานึกว่าเสียงแบมนะนี่
ทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินเสียงแต่ผมได้ยินเสียงมาแล้ว
ไม่ถ้าหลับ
ตั้งแต่
ถ้าทุกคนหลับตาฟังจะคิดว่าเป็นแบมร้อง
สุดยอดครับพี่น้องนี่แหละคุณครูพึ่งนะครับผมว่าเพิ่นเดินสายในการเป็นข้าราชการครูมานานแสนนานแล้ว
เออ อันนี้มาออดิชั่นบ่นี่
เพิ่นรับแล้วเรียบร้อยครับคุณครู
ตาเหิงนี่มาออดิชั่นตาเหิง
มา ตั้งแต่ไอสถานีกลางบางซื่อแล้วครับ
เอาเหรอ
ครับ
สาจ้ะ
อ๋อพี่บ่เห็น
แต่ที่แล้ว
บ่เห็นยี่หลี
ผมนี่แหละเป็นคนสัมผัสกับบอสใช่ไหมวันนั้นเนาะ
แม่
ใช่เนี่ยครับ
น้องหยังก่อนนี่
มื่อนี้ก็
น้องพึ่งสุดารัตน์จ้ะ
น้องพึ่ง
คุณครูพึ่ง
อ๋อ
เป็นคุณครูครับเนี่ยครับสุดยอด
เหมือนวันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
เนี่ยครับพี่น้อง
น้องเพิง
เป็นยังไงครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้คุณครูพึ่งนะครับมือแรงครับเดินพบพ่อกันแท้ๆครับบนเวทีของสาวน้อยเพชรนมแพง
อ๋อแสดงว่ามื้อนี้มื้อแรก
ครับเอาจังซี่
ที่เพิ่นมา ขึ้นวงสาวน้อย
แล้วกันฝากแม่ปีเนี่ยพันแม่ปีพ่อสิมีบางทีน้องเขายังไม่มีชุดเพชรที่ขึ้นฉากนะ
สุดเพจอะเธอต้องไปคุยกับเมียปอให้แม่ปอจัดการ
นั่นแหละโอเค
ใช่
เนี่ยครับแต่ว่าชุดนักร้องนักหยังกับนี่แล้วนี่ครับฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับคุณครูพึ่งเลยนะครับแล้วก็
อ่า ต้องให้แม่ปอเป็นผู้จัดการเรื่องสุดเพชร
น้องเนเน่ครับทีมงานของสาวน้อยแอนลำเพลินโชว์ครับ
อืม
ไม่แน่ครับ สาวคนนี้อาจจะเป็น แม่พญาของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้
โอ้ยล่าสุดนางเอกพระได้เป็นแม่พญาแล้วเออเธอได้เป็นแม่พญาไว้คักแท้ เออนางเอกกับพระได้เป็นอยู่ได้เป็น
โอเคครับสำหรับ
คือที่ข้ามขั้นเดี๋ยวไปฮอดเป็นแม่พญากับแม่ปีก็สิตกงานเด้
แม่บ่บานสิเดี๋ยวลงมาเป็นพระธิดาบ่สั่น เออเนาะเปล่า
บ่ข่อยก็สิเป็นนางอัคคีแทน
เออ
เลื่อนขั้นเลยเป็นพระเป็นแม่พญาไว้โลดเนาะ น้องพึ่ง
เห่าก็มู
กษัตริย์นี้เนี่ยก็ขึ้นไปนำกันโดยสเป็นแม่พญาคู่กัน บ่ต้องเป็นนางเอกข้ามขั้นเลย บ่ต้องเป็นอันพระธิดาไปเป็นนางแม่พญาเลยน้องน้องกัน
ผมกับสิเว้าคำว่านางเอกเลยนะผมบอกว่าเป็น
เออ
แอดมินเราไปสิรู้ว่าตามหน้าตามหลัง
เออเออบอเราบ่รู้จักว่าเราบ่รู้จักว่าที่จริงแล้วสิว่าเนาะเป็นนางเอกหั่นล่ะ
อาจจะเป็น
เออไม่แต่พี่แต่ความคิดส่วนตัวคือถ้าฟังเสียงสดอ่ะหลับตาฟังเดียวที่ยังไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครน่ะจะคิดว่าน้องแบมเลย
นางเอก
แบมไม่ใช่บอมนะคือแบมเลยนะ เสียงเหมือนกันมาก
เอาอยากได้ยังล่ะ
เพราะงี้แล้วจะซื้อถังไปใส่น้ำอาบบ่
เอาพอไหมพอ
กูจะว่าเป็นจะซื้อไว้อยู่เด้นี่
คันผู้ใดรถผู้ใดกว้างๆอาจจะอยากได้
ซื้อไว้ใส่น้ำเนาะไว้อาบเนาะ
สองสาม
เนี่ยตอบโจทย์แม่ปีเนี่ยไปจะซื้อน้ำไปใส่น้ำไว้อาบ ฉุกเฉินอุ้ยใส่นี่เปียงไปประเทศลาวใส่น้ำมันไว้แล้วก็ไปเที่ยวต่างแขวง
จักบ่ฮู้แล้วเพิ่นมาเพิ่นสิมาขึ้นนี่แหละมื้อแลง พี่ ปาดเรียบดินเลยบัดนี้อยากได้ปานนั้นบ่
แม่เอ้ย แม่ปีคลิปแรกของปีของเดือน หนูน่ะ
เป็นพอได้อยู่
บอทาย มื้อนี้ล่ะสุสินำมาโลดมื้อนี้ แม่มันสิสิ้นเดือนแล้วมันสิบ่พอใจงวดรถบ่ใส่
เพราะว่า
เอาสวัสดีครับ
เล่นท้ากันแดดไป
แม่แก้มสกาวเดือน
เออนี่น้องพึ่ง
เขาต้องฟังหนาก่อนบ่
น้องพึ่งมาขึ้นวงสาวน้อยเป็นมือแรกนะครับพี่น้องอุปกรณ์ก็อาจจะท่านได้มีครบนะพี่น้องเนาะเบื้องต้นอีหลาก็คือมีแต่อันนี้แล้วลูกสุดร้องเพลงเนาะ สุดเพชรสุดหยังก็บ่ทันได้มีเนาะนี่เด้ใส่กับนี้นี่บ่ได้จิสัน
คืออันนี้คือความ
พี่เขาตัวใหญ่กว่าหนู
เอาก็ลอง fitting ก่อนไง
อันนี้ผู้นี้ดูอย่าง
เออ มีหยังก็ซอยเหลือกันไปก่อนลูก
ฮะ
พึ่งจ้ะ
มันสู้นิ่ม
นี่ล่ะมือแรกๆมาบ่มีหยังดอกพี่น้อง
ผม31
เออ38
น้องพึ่ง
นี่มันนี่
หนูชื่อแตนค่ะ
หนูซื้อแตนบ่ลูก หนูซื้อต่อ
เอาดังมือกันเนี่ย
ได้ฟังเสียงไปพอมั้งหั่นนี่
บ่
เสียงคือคล้ายๆน้องแบม เอาจะเกินเกินให้พ่อฟังดูเกินก่อนล้ำจะก่อนเกินเอาทอนเกินเอาทอนเกินนะซื้อ
เป็นมันเลย
ยะโถทอนบังไฟโกก็ได้เอาลูกอ่ะ
ยโสธร บังไฟ ก่อ เมืองแตงโม หวานอร่อย ละมันคนงามเบิ่งเรียบร้อยพาคิดโก ที่โด่งดัง ลาคิดถึงพี่ลอยทางเศร้าคำละกำจิต ลังผลิตเขาหอมมะลิน้องนี้ บ่มี ตกตอนเย็นนะเฮาไปไหว้ ถ้าพระอานนท์บนกะพี
ขำมาพี่
ลาชวนน้องเบิ่งลำชี ไหว้พระธาตุกองเขาน้อยยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพา เสริม โอ้ยนาโอ้ยน้อย โอ้ย ลันนา
อ่า